ตาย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 ขออภัย คุณขาดทุนหรือเปล่าเนี่ยทำให้คุณนอนดึกขึ้น จะเอาให้จบสามข้อเลยไหมหรือเอาแค่นี้พอ เอาต่อได้งั้นขออีกไม่เกินห้าถึงสิบนาทีแล้วกันนะแม่ อย่าไปบอกรุ่นอื่นนะ บางรุ่นไม่ได้เข้าเลยนะคะ บางรุ่นติดกินหมูกระทะกินอะไรก็ไม่ได้เข้ามานะ อันนี้เรื่องจริงนะ รุ่นนี้เข้านานมากเลย เออ
เปิดง่ายครับ
จะได้สำเร็จไวๆอ่ะต่อนะคะ ดังนั้นข้อที่สองอย่าดูถูกตัวเอง ชีวิตคนเรามันต้องมีเป้าหมาย เมื่อกี้ข้อแรกคุณเรียนไปแล้ว ต้องทำแต่เนื้องานราคาแพง ลองไปดูว่าเนื้องานที่คุณทำหรือไม่ทำต้องได้เงิน คุณต้องเซ็ตเครื่องมือเซ็ตระบบ เหมือนสวยเซ็ตสาขาขึ้นมา สวยเหนื่อยนะในการสอนในช่วงแรก แต่วันนี้เขาทำเป็น คุณว่าทุกวันนี้อาจารย์สวยต้องไปจับมืออาจารย์บ๊อบบี้เขียนเพจไหม อาจารย์สวยต้องไปจับมืออาจารย์บ๊อบบี้ยิง ad โฆษณาไหม ไม่ต้อง เขาทำเป็นหมดแล้ว เราสร้างพวกเขาเอาไว้
โอ้
สวยมีอ่ะ สองหมื่นสามพันคนอ่ะคุณคิด